ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
ชีวิตเราต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Go Thailand กับตอนที่ 2 ค่ะ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ซึ่งจากคราวที่แล้วนะคะ เราเนี่ยเพิ่งเริ่มเดินนะคะก่อนที่จะเข้ามาในป่าแห่งนี้
ใช่ครับใช่
ซึ่งระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เจอกับธรรมชาติเห็ดต่างๆกล้วยไม้รองเท้านารี
ครับกล้วยไม้ ครับ
นะคะ รวมถึงธรรมชาติรอบๆข้างด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าอากาศดีมากไม่ร้อนนะคะ จนเกินไประยะทางที่เราจะเดินไปวันนี้ค่ะพี่พันธ์ประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณกิโลครึ่งกว่าๆฮะ
กิโลครึ่งกว่าๆแค่นั้นเองค่ะสบายๆจุดหมายของวันนี้เรามีอะไรบ้างคะพี่พันธ์
ครับครับผม สบายๆไปกลับ3 โล เราก็จะมีน้ำตกจากน้ำตกไปแล้วก็จะไปขึ้นถ้ำบนหลังถ้ำก็จะเป็นป่าเขาหินปูนซึ่งมีต้นจันผา
ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่เยอะมากในบริเวณป่าจันผานั้นก็จะมีกล้วยไม้ต่างๆขึ้นพิเศษสุดก็จะมีรองเท้านารีเหลืองประจีน
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกบานสวยครับ
งั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปเดินป่ากันต่อ
เชิญครับ
เชิญค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามาสักพักนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเจอกับปลวกอีกชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ป่าของพี่พันธ์เนี่ยจะมีปลวกฤาษีและก็ปลวกนกเขา
ครับ ครับ ใช่ครับพวกนี้ต้องอยู่บนต้นไม้
ทำไมถึงต้องอยู่บนต้นไม้คะพี่พันธ์
เพราะว่าเขาขาดความชื้นไม่ได้ที่เปลือกไม้จะมีความชื้นเขาต้องการความชื้นอยู่ตลอดเวลาเขาจะทำทางเดินออกมาแล้วก็มาหากินข้างล่าง
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นการทำลายต้นไม้แต่แค่เหมือน
ครับ อาศัยเฉยๆ
ขอมาอาศัยอยู่ด้วยหน่อย่นึงนี่แหละค่ะ
ใช ใช่
ที่นี่มีปลวกอยู่2ชนิดด้วยกันนั่นก็คือปลวกฤาษีนะคะ แล้วก็ปลวกนกเขาเดี๋ยวเราเดินกันต่อดีกว่าค่ะพี่พันธ์
ใช่ ครับใช่ครับ ต้นนี้คือต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
พระเจ้าห้าพระองค์
นะ พระเจ้าห้าพระองค์เป็นไม้ถิ่นเดียวที่หายากของเมืองไทย
มันขึ้นยากหรือว่ามันปลูกยากอะคะ
ขึ้นยากครับเราก็ต้องขึ้นใกล้แหล่งน้ำนะครับแล้วก็ความชื้นต้องถึงสำคัญที่สุดคือไม้ชนิดนี้ไม่มีรากแก้วนะเห็นต้นใหญ่ๆยังไม่มีรากแก้วนะครับ
เหรอคะ
ครับ
แล้วเขา เติบโตใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็อาศัยนี่ครับรากฝอยกับรากแขนงแล้วก็พึงหรือภูพรนะครับค้ำยันลำต้นใช่
หากินบนผิวดินเท่านั้นความพิเศษของพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ก็คือลักษณะของผลนะครับผลจะกลมแล้วก็จะมีเนื้อหุ้มเมล็ดเป็นเหมือนคล้ายๆพระปิดตาห้าองค์คนที่นับถือศาสนาพุทธเขาก็นิยมเอาไปบูชาแต่ถ้าเป็นทางสมุนไพรก็แก้แมลงสัตว์กัดต่อย
ค่ะ แล้วเมล็ดมันอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเอาไปปลูกต่อได้ไหมคะพี่พันธุ์
ได้ครับแต่ว่าใน5จุดนี้นะครับใน5ตำแหน่งนี้นะจะมีขึ้นอยู่ต้นเดียวและที่เหลือก็จะเป็นอาหารของเขา
ค่ะ ต้นนี้ด้านหลังเรา
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่พันธุ์
อย่างนี้ประมาณ100 ปีแหละครับ
โอ้
ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยกว่าจะโตได้ระดับนี้นี่ยากมากก็เป็นเอกลักษณ์ของซับลังกา
เอกลักษณ์ของที่นี่ถ้ามาแล้วก็แวะมาดู
นะครับครับ ครับ ต้องดูกันทุกท่านครับ
ความยิ่งใหญ่ของเขาค่ะ
ครับผม
อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ยืนยันค่ะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความหลากหลายมากๆเลยก็คือเจ้าแมลงตัวเล็กตัวน้อย
ชาวบ้านที่นี่นะครับจะเรียกว่าแมงกะทิง
แมงกะทิง
นะครับพวกนี้เขาก็จะดักพวกผีเสื้อหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่บินผ่านใยเขา
ค่ะ ปกติคือจะอยู่ตามต้นไม้
อยู่ตามต้นไม้ครับชักใยเลยครับนะครับ
ค่ะจริงๆตองเคยอ่านมาค่ะพี่พันธุ์บอกว่าแมงมุมเนี่ยยิ่งมีสีสันมากแสดงว่าพิษยิ่งเยอะอันนี้จริงไหมคะ
ครับ เป็นเหตุผลหนึ่งครับนะแต่ที่นี่นะครับถ้ากดใครโดนกัดนะครับพิษเขาคือปวด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงกับขั้นเสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็ต้องควรระวัง
ค่ะ โอเคอย่าไปแตะต้องอย่าไปรบกวนเขานะเขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา
ครับผมครับใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าข้างหน้าคงมีอะไรให้ดูอีกเยอะค่ะ
ครับ
ไป
ไปครับ
เราเดินมาถึงจุดแรกแล้วค่ะนี่ก็คือน้ำตกผาผึ้งซึ่งไม่คาดคิดเหมือนกันเนาะพี่พันธุ์ว่ามันจะ
ครับ ว่าน้ำจะไม่มี
แห้งขนาดนี้นะคะแต่ว่าก็ยังได้เห็นความสวยงามนะคะก็คือจะมีมอสแล้วก็ตะไคร่เนี่ยขึ้นเป็นทางคิดว่าน่าจะเป็นทางน้ำไหลแล้วก็มารวมกันตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของความสวยงามค่ะซึ่งจริงๆแล้วเหตุผลที่มันไม่มีน้ำเนี่ยมันน่าจะเป็นผลกระทบทั่วโลกเนาะพี่พันธุ์
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้ทั่วโลกครับ
ทรัพยากรธรรมชาติที่มันแบบลดน้อยลงแล้วมันก็เกิดภัยแล้งนะคะก็เป็นผลกระทบตามมาเดี๋ยวเราพักทานข้าวที่นี่กันก่อนดีกว่าเนาะพี่พันธุ์
หิวแล้วเหรอครับหิวแล้วทานกันตรงนี้ครับเชิญครับ
หิวแล้วค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
ครับผม
และหลังจากที่เดินออกมาจากน้ำตกไม่ไกลนะคะ เราก็มาเจอเห็ดที่สีสันสวยงามมากค่ะ โดดเด่นอยู่ อันนี้คือเห็ดอะไรคะพี่พันธุ์
เห็ดแชมเปญครับสวยแต่รูปครับทานไม่ได้
สวยแต่รูปแต่ห้ามทานนะคะเท่าที่หนูเคยอ่านมาบอกว่าเห็ดแชมเปญเนี่ยค่ะ
ครับผม
มันค่อนข้างที่จะขึ้นได้ยาก ขึ้นอยู่กับสภาพดินที่เห่มาะสมและอุณหภูมินี่คือต้องแทบวัดเทอร์โมมิเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะด้วยลักษณะของมันนะคะ
ใช ครับใช่ครับใช่
ที่สีสันเนี่ยสดใสมันเหมือนแก้วนะคะ แก้วไวน์แก้วแชมเปญเลยนะคะพี่พันธุ์
ใช่ใช่แชมเปญครับครับใช่ครับ
มันเป็นตัวบ่งบอกที่ดีค่ะว่าป่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากไป
ครับความชื้น ครับเชิญครับ
และในระหว่างเดินนะคะ เราก็เจอเห็ดอีกชนิดหนึ่ง อันนี้คือเห็ดอะไรคะพี่พันธุ์
ครับ อ๋อเห็ดเมาหรือเห็ดเข็มครับ
เห็ดเมาหรือว่าเห็ดเข็ม
ครับ ใช่ครับเพราะลักษณะเหมือนเข็มใช่ไหมเห็นเหมือนเข็มหมุดสรรพคุณนะครับเมามีพิษ
ที่มันเมาเนี่ยคือมันเป็นเมาในทางพิษใช่ไหมคะ
ครับในทางพิษครับทางลบครับ
ค่ะ แตะก็เมาเลยหรือว่า
ไม่อะต้องทานอย่างเดียวครับ
พี่พันธุ์เคยทานมันหรือเปล่าคะ
ก็คนที่เขาเล่าให้ฟังนั่นก็คืออาเจียนถ่ายเวียนศีรษะทุกอย่างครับ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยไหมคะ
ใช่ครับถ้าทานมากเสียชีวิตครับถ้าไปหาหมอไม่ทัน
แล้วอย่างนี้วิธีการแก้สมมุติว่าเราเผลอกินมันเข้าไปค่ะพี่พันธุ์
ก็ต้องล้างจืดอะไรก็ได้นะที่ทานไปแล้วให้อาเจียนออกมา
ก็คือให้มันอาเจียนออกมาก็คือขับพิษออกมานั่นเองใช่ไหมคะ
ครับมัน ครับผมใช่
อย่างนี้ก็คือถือว่าทานไม่ได้ห้ามทานสวยงามอย่างเดียว
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกทีแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ป่าไผ่ค่ะ แต่ว่าผิดสังเกตไหมคะ เพราะว่ามันเนี่ยล้มระเนระนาดกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ทำไมมันถึงล้มอย่างนี้ล่ะคะพี่พันธุ์
อ๋อลูกพี่หิวครับหิว
ลูกพี่ช้างนั่นเองค่ะ สงสัยจะโมโหหิวเนี่ยพังหมดเลย ตอนนี้นะคะเรามาถึงหน้าทางเข้านะคะถ้ำผาผึ้งแล้วแต่คิดว่ามาถึงเย็นไปหน่อย เราจะไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าเดี๋ยวจะออกมาไม่ทันมืดนะคะ
ทางนี้ก็มีความสวยงามอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมเพชร
เราจะไปดูป่าจันผากัน
ครับ
ครับไป มาถึงจุดนี้
ครับ
นะคะ เราก็เรียกได้ว่าดั้นด้นผ่านมาหลายรูปแบบ
1,600 เมตรใช่
ตั้งแต่ถ้ำภูเขาเนินเดินน้ำมาครบมากที่นี่ ต้นจันผาคือต้นอะไรคะ
ไข่ต้นวาสนาเนี่ยครับ
ทำไมถึงเรียกว่าต้นจันผาล่ะคะพี่
ไม้จันผาเนี่ยไม้ดึกดำบรรพ์ต้องขึ้นเฉพาะป่าหินปูนต้นที่เป็นแผลเนี่ยก็จะมียางไหลออกมาซึ่งเรียกว่าแก่นจันผา
ค่ะ เอาไปทำประโยชน์อะไรได้คะ
อ๋อมันคือถ้าแก่นจันผานี่ส่วนใหญ่ก็จะทำยาบำรุงกำลังยาบำรุงหัวใจ
ค่ะ
นะครับพวกนี้เป็นตระกูลปาล์มเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝน
ค่ะ แล้วสิ่งที่เราขึ้นมาบนนี้ค่ะ พี่พันธ์บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นก็คือ รองเท้านารีสีเหลือง
ซึ่งชื่อว่าเหลืองประจีน
เหลืองประจีนด้วย เห็นบอกว่าปัจจุบันเนี้ยในธรรมชาติหาแทบไม่ได้แล้ว
ครับผม
เป็นเพราะว่าอะไรคะ
เป็นกล้วยไม้ที่เกิดยากสภาพพื้นที่ไม่อำนวยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเกิดต้องเกิดเขาหินปูน
และสามารถเพาะพันธุ์ได้ไหมคะ
ได้ครับมันไม่เหมือนเรามาชมตามธรรมชาติจริงๆมันได้อรรถรส
<laughs> ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเดินป่ามากับพี่พันธ์เนี่ยนะคะ ถ้าพี่พันธ์ไม่ชี้ให้ดูค่ะ อันนั้นเป็นต้นอันนี้ อันนี้เป็นต้นอันนี้ ได้เจอหลายอย่างมากค่ะ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต จริงๆแล้วการเดินป่าเนี่ยนะคะ อย่างแรกที่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเหนื่อย แต่อย่างที่สองนะคะ ที่ได้เนี่ยคือความสำเร็จ
ความประทับใจ
ใช่ค่ะ ความประทับใจที่เราขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ถ้าหากว่าคนอื่นได้ดูแล้วนะคะอยากลองมาก็ที่นี่เลยค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาค่ะ
สัตว์ป่า
ซึ่งครบรสได้ประสบการณ์หลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้คิดว่าได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลงเดินกลับไปที่เขตกัน
ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมืดซะก่อน นะคะ
ครับเชิญครับ
โอเค สุดยอดจริงๆกับที่นี่ ออกมาจากป่าเรียบร้อยค่ะ ต้องถามเลยค่ะว่าวันนี้ใบตองสอบผ่านหรือเปล่าสำหรับการเดินป่า
โอ้เยี่ยมมากเลยครับนะฮะครับผ่านครับผ่าน
และสำหรับวันนี้นะคะใบตองก็สนุกมากๆค่ะ ได้รับประสบการณ์เนี่ยเยอะแยะมาก แต่สำหรับซับลังกาที่นี่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่าในตอนต่อไปใบตองนะคะ จะตามพี่พันธ์และพี่เจ้าหน้าที่ค่ะ ไปเดินลาดตระเวน เราจะได้รู้กันแล้วค่ะว่าพี่ๆเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อย แล้วไปเดินลาดตระเวนไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง รอติดตามได้ค่ะใน Go Thailand แต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย Go!